อาจารย์ครับโอ้โหได้เห็นบริษัทของพี่จั๊กแล้ว พนักงานร้อยกว่าคนเลยทีเดียว
ครับครับ
นะครับมีหนุ่มๆไฟแรงทั้งนั้นเลยหนุ่มสาวไฟแรงนั้นเลยพี่จั๊กครับตอนสมัยก่อนนั้นนะครับอาจารย์สัญญาเนี่ยได้สอนอะไรพี่บ้างครับ
อาจารย์สัญญาสอนเขียนภาพคนครับเรียนกับอาจารย์สัญญาก็มี มี advanced draw figure drawing นะอาจารย์แล้วก็ advanced figure drawing นะครับก็เรียนรู้เรื่องสรีระของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยจากอาจารย์
Figure drawing
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจารย์สอนภาพพิมพ์ การเรียนภาพพิมพ์เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันเป็นบังคับให้เราทำงานอย่างเป็นระบบ เป็นศิลปินที่ทำงานอย่างเป็นระบบอยู่ในกรอบนะครับกรอบกรอบของไม่ใช่กรอบความคิดนะกรอบกระบวนการคิดแล้วก็กระบวนการวางแผนการทำงานมากกว่าครับ
อืม อืม อ๋อ
คือภาพพิมพ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของจินตนาการ
ครับ
นะคนที่จะทำงานภาพพิมพ์เนี่ยจะต้องคิดข้ามขั้นไปตลอดนะคิดล่วงหน้า
ต้องคิดล่วงหน้าต้องวางแผนให้ดี
ต้องวางแผนให้ดี ต้องมีระบบการคิดที่ที่ดีถึงจะได้ภาพที่เหมือนกับภาพที่เราออกแบบหรือภาพสเก็ตคือต้องจินตนาการหมดเลย
ดังนั้นเนี่ยการวางแผนการวาง
นะ
sequence ให้ดีให้ถูกต้อง เพื่อที่จะให้ออกมาในผลงานที่ที่ได้เป็นต้นแบบเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่าสำคัญมาก
สำคัญมากครับสำคัญมาก
แล้วพี่จั๊กได้มาใช้กับกับกับการทำงานทุกวันนี้
อันนี้มันตรงมากกับกับกับวิธีการงานของคอมพิวเตอร์ที่ทำคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือคนทำแอนิเมชันก็คือทุกอย่าง
ตรงเลยใช่ไหม
เราเราทุกอย่างเรามีวางไว้ในหัวอยู่แล้วเราเรารู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง
ครับ
นี่กระบวนการที่เราจะต้องทำเป็นขั้นตอนเป็น step เพื่อที่จะให้สร้างผลลัพธ์ออกมาได้นั่นแหละ มันก็ต้องถูกวางแผนล่วงหน้าอย่างเป็นขั้นตอนคือถ้าเราผิดถ้าเราผิดหนึ่งเนี่ยเราก็จะขึ้นไปสองไม่ได้ผิดสองก็จะขึ้นไปสามไม่ได้หรือว่าถ้าขึ้นไปมันก็จะเพี้ยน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 ไปเรื่อยๆฉะนั้น
อืม
วิธีการคิดเหมือนกันเปียบเลย
หลักการเดียวกันเลยครับพี่
ใช่ครับ
หน้าหน้าตานี่เราเราดูจากของจริงใช่ไหมแล้วเราก็สร้างขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ต้องต้องนึกถึงอะไรบ้างฮะเวลาทำเป็นรูปนี้
อืมเหมือนนึกถึงคนจริงๆอะค่ะเพราะว่าเราอยากให้แมวตัวเนี้ยมีชีวิตชีวาแล้วก็
อารมณ์ความรู้สึก
ใช่ค่ะ
อารมณ์อ๋ออย่างดวงตาอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
โน้โหสวยมากไหมอาจารย์ครับ
อืมใช่เมื่อกี้มีที่
ดูเศร้าดู
อืมอืมใช่ใช่
ตกใจดูอะไรอย่างนี้แบบ
อาจารย์เป็นคนที่สอนสอนให้เราเหมือนกับเรียนรู้ในแต่ละอย่างแล้วเรียนรู้อย่างจริงจังนะครับแล้วเข้าใจให้มันได้ถ่องแท้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจมันก็เพี้ยนมันก็ผิดไปเรื่อยๆ
อย่างจริงจัง อืม อืม
มันก็ไม่มีทางที่จะไปไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการได้
อืม
คือความคิดเนี่ยสำคัญมากนะฮะไอ้ไอ้เรื่อง
ครับ
เรื่องที่เราจะมา ตกแต่งหรือมาทำอะไรนี่ทีหลังแต่ความคิดเนี่ยสำคัญเราจะต้องแก้ไขไอ้ไอ้ระบบเนี่ยให้มันให้มันถูกต้องนะฮะที่จะให้ออกมาเหมือนกับที่เราคิดผลสำเร็จที่เราวางไว้
อืม ครับ
ครับ
ทุกครั้งที่ทำงานคอมพิวเตอร์กราฟิกจะนึกถึงอาจารย์สัญญาขึ้นมาตลอดเวลา ขอบคุณมากเลยอาจารย์ที่สอนผมมาแบบนั้น ขอบคุณมากที่สอนให้เราคิดมาแบบนั้น ขอบคุณมากที่สอนให้เรารู้จักการประมวลความคิดระบบนะ
ผมภูมิใจนะฮะในในลูกศิษย์เนี่ยคือเขาก็โตด้วยตัวเองคือไม่ใช่ว่าเราสอนให้เขาแล้วเขาเขาจะไปเก่งได้แต่ถ้าตัวเขาเองเขามีอยู่แล้ว เขามีความสามารถมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเขาก็เจริญรุ่งเรืองได้อย่างพอมาเห็นนี่ผมโอ้โห ยิ่งใหญ่มากไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกแอนิเมชันเนี่ยจะเป็นคนนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจมาก